ทุกคนช่วยร้องช่วยกันร้องด้วยนะ
เธอ เป็นใครสักคน ใช่เรื่องความรักของใครสักคนเธอว่าความรักของคนคนนั้นน่าจะเป็นคนแบบไหน ความรักมันคือโลกที่สวยงามดูเป็นเรื่องราวที่ดูช่างยิ่งใหญ่เท่ากับท้องฟ้าเท่ากับภูเขาเท่ากับทะเลที่เป็นมากแค่ไหน ฉันว่าฉันเพิ่งเรียนรู้คำตอบ ความรักของฉันคืออะไร มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆที่ขาดเธอไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ แค่เพียงนิดหนึ่งที่เธอต้องฟังเอาเองแค่เพียงนิดหนึ่งที่มันไม่มีอะไร แต่เธอว่าฉันนั้นเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่ ไหน ไม่มีสักคำที่เธอจะกว้างในใจแค่ฉันรู้ใจเวลาที่เธอฟังมัน คำตอบที่หามันเป็นมันความรักไม่ใช่อะไรเลยนอกจากเธอ
ช่วยร้องด้วยนะครับ
ฉันว่าฉันเพิ่งจะรู้คำตอบความรักของฉันคืออะไร มันเป็นแค่เรื่องเล็กๆที่ขาดเลี่ยงไม่ได้ โอ้โอ้โอ้ แค่เพียงนิดหนึ่งที่เธอต้องฟังเอาเองแค่เพียงนิดหนึ่งที่มันไม่มีอะไร แต่เธอว่าฉันจะเข้าใจความหมายที่ซ่อนมันไหน ไม่มีสักคำที่เธอต้องกว้างในใจแค่ฉันรู้ใจเวลาที่เธอฟังมัน คำตอบที่หามันเป็นมันความรักไม่ใช่อะไรเลยนอกจากเธอ แค่เพียงนิดหนึ่งที่เธอต้องฟังเอาเองแค่เพียง นี้ตอนที่มันไม่มีอะไร แต่เธอและฉันก็เข้าใจความหมายที่ซ่อนใน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องเตตะวันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้องเต พี่จะบอกว่าพี่ทำการบ้านดูน้องมาเยอะมาก
ครับผม ครับผม
ในที่เวลาดูเนี่ยก็รอยยิ้มละลายแล้วนะ แต่มาตรงนี้เนี่ยเอาอย่างนี้ให้โปรยิ้มจากมุมด้านนี้อ่า ยิ้มคนอะไรยิ้มหวานว่าไหมว่าไหมแล้วที่สำคัญนะ เอฟ ซี น้องเตนี่คัดจากอะไรคะหน้าตาสวยทุกคนเลยเออ
เพราะวันนี้เป็นวันแห่งความรักเลยสวยเป็นพิเศษนะ
ใช่ไหมโอ้นี่ขนาดใส่แมสน่ารักกันทุกคนยังทะลุแมสเลยใช่ไหมน้องเต
ครับผมครับครับ
อ่ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยคน เอฟ ซี ว่าสวยแล้วน้องเตเนี่ยพี่จะบอกว่าวันนี้พี่เห็นน้องเตยิ้มมาแต่ไกลแววตาสีหน้าเตดูเป็นคน
ครับผม
in love อ่ะ
ฮะ
เออ
ก็วันนี้วันนี้มามาเดทไงครับเลยครับผม
เออ อะไร มาเดทใช่ไหมว่าแต่เมื่อกี้เพลงที่ร้องจบไปชื่อเพลงว่า
ครับผม เพลงที่เพิ่งร้องจบนะเพลงที่เพิ่งเขียนจบ
เพลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพลงเพลงที่เพิ่งเขียนจบเพลงที่เพิ่งเขียนจบใช่
อ่าเพลงที่เพิ่งเขียนจบนะคะ
ใช่ เป็นของณนนท์ครับใช่
แล้ว อ๋อณนนท์นะแล้วก็ที่สำคัญเพลงนี้แอบแอบมามอบให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
นี่ครับนั่งอยู่ตรงนี้หมดแล้วอยู่ตรงนี้หมดแล้ว
เออ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าเออ
ความรักไม่ใช่อะไรเลยนอกจากเธอครับ
อ่ะ โอ้ยรู้เลยว่าทำไม เอฟ ซี ถึงแบบอ่ะอ่ะอ่ะนิดนึงนิดนึงอ่ะ
ให้ใครดีอ่ะ
วันนี้วันนี้ลูกโป่งให้ได้แต่ไม่ให้สัมผัสมือนะอ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวน้องเตจะมอบลูกโป่งเรื่อยๆโอ้ยดูดิทำไมทำไมทุกคนที่ได้ลูกโป่งจากน้องเตจะต้องมีอาการอาการแบบเบอร์เบอร์แปดอ่ะเออใครอยากได้ส่งเสียงดังๆฝั่งไหนอยากได้อ่าอ่าฝั่งไหนอยากได้ออกมา
ขอบคุณมากครับมีให้ไม่ครบทุกคนขอโทษด้วยนะครับ
สุดยอดสุดยอด ไม่เป็นไรน้องเตให้อภัยไหมคะให้อภัยโอ้น้องเตถามหน่อย
อันนี้ให้เอาไปแจกให้เอาไปให้ต่อเหรอครับหรือให้ให้พี่เอาให้พี่โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาไปขายหน้าห้างดีป่ะ
ขอบคุณนะครับ
เอาไปขายหน้าศูนย์การค้าดีป่ะ
ตั้งแผงเลยตั้งแผง
ไม่ใช่สิตั้งแผงตั้งแผงถามน้องเตดีกว่าวันนี้วันวาเลนไทน์
ครับผม ครับ
ถ้าเลือกของขวัญสักหนึ่งชิ้นเนี่ยให้คนที่เรารัก
ครับผม
จะเลือกอะไรเป็นของขวัญดี
เอ่อ <laughs> ตัวตัวเองอ่ะ
เออดีดีความคิดดี
<laughs> เอ่อก็ต้องขึ้นอยู่กับคนนั้นเป็นใครครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้ของขวัญจากเราไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าคนนั้นเป็นใครขึ้นอยู่กับคนนั้นชอบอะไรด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าทางที่ดีที่สุดก็คืออ่ะเนี่ยพามาเดินห้างแล้วก็สังเกตว่าเขาชอบอะไรอย่างพามาเดินเดอะมอลล์อย่างเงี้ยดูว่าเขาชอบไปร้านหนงร้านไหนแล้วก็จำไว้
ค่ะ อ่า อ๋อ อ่ะ อ่า อ่า
วาเลนไทน์หน้าค่อยซื้อให้เขาอีกทีก็ได้
อ่า
เออ
นี่ไงบอกเลยถ้าพูดอย่างนี้ต้องมีสเปคสาวสเปคสาว
อะไรนะครับ
ของน้องเต สเปคสาวของเรานี่ชอบผู้หญิงประมาณไหนคะ
ก็อยู่ด้วยเรายิ้มได้ก็พอ
เอ้ย
<laughs>
นี่นี่นี่พี่ขอนำเสนอหนึ่งคนที่อารมณ์ดีหัวเราะเก่งค่ะเน่
ครับผม <laughs>
เน่ไม่ธรรมดาดูจากการแต่งตัวได้ไหมสไตล์สีสันประมาณนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยครับน่ารักชอบคนสดใสครับ
อ่านี่ไงนี่ไงน้องบอกพี่หนูรู้ว่าพี่เตตะวันชอบความสดใสหนูปัด blush on ทั้งแผงมาเลยค่ะเออ
ไม่ไม่อ้าวหน้าแดงไม่ใช่เหรออันนี้หน้าแดงกับไป
นี่ไงนี่ไงหน้าแดง อ๋อเขินอ๋อเขินไม่ได้เอาอะไรทาเลยใช่ไหมลูกโอเคโอเคนึกว่าเป็นเทรนด์เกาหลีปัดขนแบบเขาเรียกอะไรนะปัด
อ๋อ
blush on แบบว่าใต้ตาเป็นขอบตาอะไรอย่างเงี้ยเนาะทีนี้นะคะต้องบอกว่าวันนี้น้องเตถ้าสมมุติว่าสเปคสาวของเราก็คือคนที่ทำให้เรายิ้มหัวเราะได้เอางี้ดีกว่าสมมุติสมมุติเหล่า
ครับ
เอฟ ซี ของน้องเตตะวันที่นี่ทุกคนเป็นคนรักของน้องเตสมมตินะ
ครับผม
พี่เนทอยากให้น้องเตบอกรักบอกรักคนที่อยู่ตรงหน้าซึ่งเป็นคนรักของเราเป็นคนรักของเราค่ะอยากจะบอกรักยังไงดี
สู้ๆนะ
โอ้ดีเนาะคำสั้นๆก็ทำให้แบบเรียกเสียงกรี๊ดได้เลยนี่อ่ะมุมนี้บ้างค่ะเตมุมนี้มุมนี้
Happy Valentine นะครับ
สุดยอดนี่มี mini heart ด้วยอ่ะมุมสุดท้ายมุมสุดท้ายด้านนี้ค่ะอะไรนะอะไรนะเขินจริงนี่งั้นเอางี้ตรงนี้น้องเตเขินเป็นพิเศษเพราะว่ารักมากๆโอเคป่ะเพราะฉะนั้นไหนขออันดับคนนี้บอกบอกอะไรกับน้องเตนิดนึงบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักอ้าอ้าเตพี่ช่วยไม่ได้แล้วเตต้องตอบต้องตอบเองว่าจะ yes หรือ no แล้ว
เสียดายไม่มีบัตรหลวงมาไม่งั้น
เออ นั่นไงโอ้โหมีแหวนโอ้ดูดูดู เดี๋ยวนะคะ คุณน้องขา นี่แล้วรู้ไซส์ได้ยังไงอ่ะ จริงป่ะ โอ้โห พี่เนทขอบคุณแทนน้องเตมากๆเลย เอาอย่างนี้เขาเขาถามเราเมื่อกี้ละ
ครับ
เตเตบอกรักสำหรับด้านนี้นิดนึง โดยที่ไม่มีคำว่ารักนะ
ได้
อ่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับทุกๆวันเลย
นี่ สุดยอด
อันนี้พูดจริงทุกๆคนเลยครับทุกๆด้านเลยก็
ค่ะ แบบนี้เลยเนาะ
ถ้าใช่ถ้าวันไหนรู้สึกแบบเออแบบเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยก็มาบ่นให้เราฟังก็ได้ในในทุกช่องทางถ้าเราเห็นนะครับ
ค่ะ นี
ครับเป็นกำลังใจ่ให้ครับสู้ๆครับทุกคน
ค่ะ ที่บอกว่าน่ารักมากเนาะ แต่วันนี้ยังไงเดี๋ยวขอย้ำนะคะ อย่างที่น้องเตบอกเราว่า เอฟ ซี ของน้องเตน่ารักไหม น่ารักเนาะ
น่ารักมากครับน่ารักมากทุกคน
น่ารักมากเนาะ แล้ววันนี้เราก็อยากให้น้องเตเนี่ยสบายใจเนาะ แล้วก็ที่สำคัญอยู่ในเรื่องของการ safe เรื่องของความปลอดภัยด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นย้ำนิดนึงนะคะเด็กๆ สามารถถ่ายรูปได้ รับลูกโป่งจากน้องเตได้ แต่ว่าถ้าใครที่อย่างสมมติหลังจากนี้เนี่ย เราไปส่งมอบของขวัญหรือว่าความรัก ก็อาจจะไม่ไม่ได้เข้ามาเซลฟี่เนาะ โอเคไหม จะได้ save น้องเตด้วยดีไหมคะ อ่า แล้วก็เรื่องของแบบการสัมผัสมืออันนี้วันนี้ก็อาจจะต้องขอความกรุณา โอเคไหมจ๊ะ ถ้าได้ขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ โอเค เดี๋ยว ได้ข่าวว่าวันนี้น้องเตจะมีของขวัญและมีเซอร์ไพรส์มาฝากสำหรับชาวศูนย์การค้าเดอะมอลล์สาขาบางกะปิด้วย
มีด้วยใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
เพราะเขาบอกว่าวันนี้เตได้เวลาจนถึงประมาณสองทุ่มเลย
อืม
ล้อเล่นล้อเล่น เรา
เป็นเดทที่ยาวนานมาก
เราตีต่างเอง
ครับผม
ทำอะไรกันตั้งสี่ชั่วโมงเนาะ เออเอางี้ดีกว่าวันนี้ให้เตฝากผลงานนิดหนึ่งช่วงนี้ผลงานของเราติดตาม
<laughs> ครับผม อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอครับ
จ๋า
เสร็จแล้วเหรอ
จริงๆก็ยังไม่เสร็จหรอกเดี๋ยวเราไปเดินกันเออเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปมอบเซอร์ไพรส์ทั่วศูนย์การค้าเลย
อ๋อโอเคโหเรานึกว่าเสร็จแล้วยังไม่อยากเสร็จ ครับผมก็ฝากผลงานใช่ไหมก็อ่ามีเรื่อง The Player นะครับเพิ่งจบไปนะครับ
อ่า
เป็นคุณตำรวจ
ใครดูบ้างใครดูใครดูอ่า
แล้วก็มีรายการนะครับรายการกระหายเล่าครับผมแล้วก็มีเพลงมีเพลงเพิ่งปล่อยแต่ว่า
ครับ ครับ เมื่อกี้พี่เนทไปนั่งดูเทปที่น้องนนท์มา
อ๋อใช่
กระหายเล่าใช่ไหมเออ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 
ใช่ใช่แต่ว่าเทปนั้นนนท์เล่าคนเดียวเลย
ไม่รู้ว่าใคร
ใช่
ไม่รู้ใครเป็นพิธีกรนะเทปนั้นเออ
ใช่ใช่นนท์คือเล่าคนเดียวเลยนะไปกระหายฟังเทปนั้น
ใช่ ใช่ โอเคเพราะว่านนท์เขามีความในใจเยอะ
ใช่ครับก็ ใช่ใช่
อ่ะโอเค
แล้วก็มีฝากเพลงอีกหนึ่งเพลงครับวันนี้ไม่ได้เอามาร้องเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวแบบมันจะเศร้าไปนิดนึงครับเพลงเพลงยินดีที่รู้ใจครับฝากเพลงอองอ่าอองชองเตนะครับใช่เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าค่อยร้อง
เฮ้ย อ๋อ พี่เนทจะบอกอะไรรู้ป่ะต่อให้เตอะจะร้องเพลงเศร้าแค่ไหนนะรอยยิ้มของทุกคนเนี่ยมันทะลุแมสตลอดจริงถ่ายไปก็ทะลุแมสใช่ไหมคะอ่าทำไมทำไมถึงชอบน้องเตตะวันคะไหนพูดให้แบบให้ฟังหน่อยหลงรักอะไรคะหนุ่มคนนี้น่ารักอะไรอีกอะไรอีกหล่ออะไรอีกอะไรอีกอะไรนะแสนดีเหรอแสนดีแสนดียังไงนะคะ
ครับ
อบอุ่นแหม เราเราจะสัมผัสกันแบบว่าอย่างนี้นะอย่างนี้นะเออไม่หมดเออเออเออ
ได้ งานมีอะไรบ้างนะ ผลงานมี
มีกระหายเหล้า
อ่า ใช่ครับ
แล้วก็มี
รถโรงเรียน School Ranger เดี๋ยวแม่ก็ติด่าโอเคแล้วก็มีแล้วก็มีอ่าซีรีส์ที่กำลังจะเริ่มถ่ายนะครับชื่อเรื่อง
เออ
Good Old Day นะครับ
อ่า
ใช่ก็ในเรื่องก็จะมี น้องอ้ายนะครับทอยแล้วก็เอ่อเตแล้วก็น้องมิกครับสี่คน
ค่ะ อ่า
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกินหรือเปล่าไม่เกินนะ
เอาเกินแล้วเหรอเตทอยน้องอ้ายมิกเออสี่คน
ไม่เกินไม่เกิน อ่าอ่าก็ติดติดตามอีกนานไหมอีกนานไหมคะ
อีกนานไหม
หมายถึงว่าที่จะถ่ายเสร็จ
ครับ กำลังจะเริ่มถ่ายครับยังไม่ได้เริ่มถ่ายใช่ใช่ครับ
อ๋อยังยังไม่ก็อีกสักสามสี่ปี
อ๋อไม่ไม่ดูครับก็ประมาณอีกเดือนสองเดือนจะได้ดูแล้วครับ
นานไป อ๋อจริงป่ะแอบแอบแบบเกริ่นนิดนึงได้ไหมว่า บทบาทที่เราได้รับ
ยังไม่รู้เลยยังไม่ได้อ่านบทเลย
เอาจริงป่ะ
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นก็เป็น
จะถ่ายอยู่แล้วยังไม่อ่านบทเลย เดี๋ยว
เป็นเรื่องแบบเหมือนแบบเป็นอะไรเดีย ผมว่าเป็นเป็นซีรีส์
เออ
feel good อะ
ค่ะ
เออแบบแบบเกี่ยวกับความทรงจำในอดีตซึ่งใน
อ๋อ
part ของผมเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่ม
ค่ะ ค่ะ
อ่าฟิล์มกับภาพภาพที่ยังไม่ได้ล้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ภาพที่ที่ยังไม่ได้ล้างที่ยังมีความทรงจำอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณนั้น
อ่ะ อ๋อจริงอ่ะ อ่ะ โอ้ยแต่จริงนะเขาเป็นหนุ่มที่ยิ้มได้แบบ จริงนะตอนเข้าไปดูรูปตอนแรกอะหูแบบน้องเตตะวันอะไรติดอะไรยิ้มแบบ ยิ้มหวานขนาดนี้อะโอ้ด้านข้างด้านหน้ายิ้มแบบละลายมากอะไหนยิ้มเป็น step ได้ไหมคะยิ้มนิดนิดยิ้มแบบแอบเขินยังไงคะ เออ แล้วถ้ายิ้มแบบวันนี้แบบรักทุกคนที่นี่เลย เออ นี่ไงนี่ไงสรุปตอนนี้ผลงานผลงานเราหมดหรือยังครับ
อ่าผลงานถ้าเท่าในอัปเดตตอนนี้ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ประมาณนี้เนาะ
ใช่แล้วก็กำลังจะเริ่มถ่ายเรื่องคู่แท้แม่ไม่เลิฟด้วยครับ
อ่าโอเคมีแบบบทแบบไหนที่อยากเล่นเป็นพิเศษหลังจากนี้ไหมคะเผื่อแบบว่ามีผู้จัดอยู่แถวนี้
ใช่
อยากเล่นแบบ <laughs> อยากเล่นแบบว่าที่ฉีกไปหรือไม่เคยเล่นน่ะแล้วอยากเล่นน่ะ
ที่ ที่ฉี่ไปไหนครับ
ที่ไม่ใช่ ฉีก character แหม
เล่นไป อ๋อฉีกไป ฉีกไปอะครับ
เออ
ไม่รู้ผมชอบเล่นแบบอยากลองเล่นเป็นตัวลายๆบ้างเอ้ยเคยเล่นแหละแบบเล่นตัวร้ายผมว่าสนุกอะ
เออ อ๋อเหรอเหรอเหรอ อ่ะ เหรอเหรอเหรออ่ะโอเคนั้นเตรียมติดตามเนาะนั้นตอนนี้นะคะเดี๋ยวน้องเตจะไปกับพวกเราแล้วก็ไปมอบเซอร์ไพรส์นะคะให้ทั่วศูนย์การค้าเดอะมอลล์สาขาบางกะปิแต่ว่าก่อนอื่นอยากถ่ายรูปกับน้องเตไหมคะ
ใช่ สวัสดีครับ
อ่ะน้องโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ยังไงคะ <laughs> ขอขออนุญาตใส่ถุงไม่สัมผัสมือนะคะอ่ะโอเค
สลากกินแบ่งคู่วันวาเลนไทน์นะครับ
เดี๋ยวให้ทีมงานช่วยดีกว่าให้ทีมงานช่วย
ฮะ มิติใหม่ของวาเลนไทน์
เดี๋ยวให้ทีมงานช่วยเนาะอ่ะโอเค ทุกคนคะเดี๋ยวให้น้องเตหันหลังให้ เอฟ ซี ด้านนี้แล้วเดี๋ยวตากล้องเราอยู่ด้านนี้เนาะเก็บทุกคนอย่าลืมช่วยกัน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แค่ถอดตัวนอกนะ ถ้าถอดตัวนี้ นี่จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ อ่ะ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  อ่ะ <laughs> โอเค ซ้อมนะซ้อมหนึ่งสองสามชื่องาน The Mall Love Store Valentine's Day เฮ้ ขอเฮ้สุดท้ายดังๆนะ โอเค อ่ะ เตจ๋าเตจ๋ามาจ้า สุดท้ายเลยครับ นี่ไง อะไรนะ The Mall นี่นี่น้องเต นี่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  The The Mall Love Store Valentine Day แล้วก็เฮ้นะเตนะ อ่ะอ่ะต้องอ่ะอ่ะโอเค เดี๋ยวอ่ะอ่ะอ่ะท่องแล้วนะ ไม่น้องเตต้องหันหันหาพี่เขาอ่ะอ่ะอ่ะแล้วน้องเตอยู่นี้อ่ะเดี๋ยวมุมนี้มาเดี๋ยวมุมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะ ทุกคนพร้อมกันนะมาหนึ่งสองสาม The Mall Love Store Valentine's Day เฮ้ โอเค โอเค อ่ะทุกคน ทุกคน เดี๋ยวน้องเตตะวันจะไปเซอร์ไพรส์กับพวกเราแล้วนะคะ ในศูนย์การค้าเดอะมอลล์สาขาบางกะปินะคะ โอเค และตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับน้องเตตะวันค่ะ